ท่านย้อนลงไปมันก็กินโลดค่ะ เดี๋ยวมาลองดูอีกนะคะ ที่เก่าเวลาเดิมนะคะ ได้แล้วค่ะปลา
ตั้งกล้องเก็บเด้อค่ะเฮ็ดหลายๆจังซี้
สวัสดีค่ะทุกๆคน วันนี้อากาศดีมากเลยค่ะ บวก9 องศา วันนี้แพนมาตกปลากับเพื่อนค่ะ ก่อนอื่นต้องเปลี่ยนรองเท้าก่อนนะคะ ขออภัยนะคะทุกๆคน อันนี้เป็นการลื่นนะคะ เพราะว่าหิมะมันลื่นนะคะ ตอนนี้ แล้วก็เริ่มบางมากแล้ว ว่าไม่มีหิมะมาตกเพิ่มนะคะ ภายในอาทิตย์นี้ มันจะอุ่นนะคะ ทุกๆคน มันจะกันโฟมไว้ไม่ให้อากาศข้างนอกเข้าไปค่ะ รักษาความอุ่นไว้ในรองเท้าเรา แล้วก็เดินไปประมาณสัก30-40 เมตรก็ถึงทะเลสาบแล้วค่ะทุกๆคน ทะเลสาบน้ำจืดกลายเป็นน้ำแข็งในหน้าหนาว ไปกันเลยค่ะพี่น้องถึงทะเลสาบแล้วค่ะทุกๆคน ยังเดินได้อยู่นะคะ แต่ว่าเราจะเดินแต่เลาะริมฝั่ง บริเวณนี้มันจะเป็นโขดหินค่ะ หน้าร้อนมีปลาค่ะ หลุมนี้แพนได้2 ตัวแล้วค่ะ แพนเอาลงไป มันก็เลยมีปลากัด ก็เลยเอากล้องมาตั้งทีหลังดูอีกจะมีอีกไหม โอ้ยกัดค่ะ ลมนะคะเพื่อนๆ น่าน ปลาอาเวน3 ตัวแล้ว น่านได้อีกแล้วค่ะ ได้4แล้วนั่นตัวใหญ่กว่าเพื่อนตัวนี้ มันเห็ดก็กราบมาครึ่งขีด
Iso, iso ahven.
แทนเปิดกลุ่มใหม่นะคะเพื่อนๆ กลุ่มตกปลาเก็บเห็ดปลูกผัก ผลไม้ต่างๆ แล้วก็วิถีต่างแดนค่ะ ต่างแดนนี่ ทุกที่ก็โพสต์ได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเมืองไทยหรือว่าเมืองนอก เพราะมันเป็นต่างแดนเนาะค่ะ อยู่ไหนก็ต่างแดนเอามาแลกเปลี่ยนกัน สามารถโพสต์กิจกรรม ตามคอนเทนต์ที่ว่ามาก็คือตกปลาเก็บเห็ดเก็บผลไม้ปลูกผัก วิถีชีวิตปกติธรรมดาของเราเนี่ยนะคะเพื่อนๆ เอามาโพสต์แลกเปลี่ยนกันค่ะ พี่ๆน้องๆลุงป้าน้าอา ได้อาหารแซ่บๆไปเก็บผักเก็บหญ้า หาน้องใหม่ก็เอามาลง เอามาปั่นกันเบิ่งเด้อค่ะพี่น้อง ได้6 โตแล้วค่ะ ตอดค่ะพี่น้อง
Sinä olet saanut jo 5 kalaa.
กูสิ
6.
เซตแมน ได้7 โตแล้วค่ะพี่น้อง ลุ่นๆซอยแท่นเด้อค่ะเด้อ พอถือบอลมันค่ะพี่น้องหลุมนี่ ทางใต้มันสิมีพวกหินสาลาย มันสิอยู่กันเป็นหมู่
Näin kokeilla tuolla tulee.
ทะเลสาบมันก็กว้างเนาะค่ะ ว่าเฮาสิเจาะถูกหลุมมันอยู่บอนใด อันนี้ปลาขาวซาดะกิ สมพอจังตอดดู ความลึกประมาณ 3 เมตร 4 เมตรค่ะทุกๆคน ตอดอีกแล้วค่ะ ได้อีกแล้วค่ะพี่น้อง ตัวบ่ใหญ่ดอกซ้ำกันนั่นล่ะ ขอฝากเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ลุงป้าน้าอาติดตามที่ Instagram ด้วยนะคะทุกๆคน TikTok ของแพทย์ก็มีค่ะ ฝากติดตาม Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ทั้ง3ช่องทาง ทั้ง TikTok และ Instagram YouTube แฟนเพจรีวิวฟินแลนด์ชมธรรมชาติสี่ฤดูกาล แล้วก็กลุ่ม เก็บเห็ดตกปลาผลไม้ป่าผักต่างๆวิถีต่างแดน สมาชิกทุกท่านสามารถโพสต์ได้ค่ะทุกๆคนเป็นสันทนาการเพื่อความบันเทิง แลกเปลี่ยนวิสัยทัศน์ที่ดีๆซึ่งกันและกันค่ะทุกๆคน กิจกรรมดังกล่าวข้างต้นก็มาโพสต์โหลดค่ะพี่น้อง เอามาเฮ็ดกันปั่นกันเบิ่งเนาะค่ะ มีอีก ปลากระตอดอยู่ค่ะ ครึ้มกับแดดสลับกันค่ะ ปลาหลุมนี้นะคะ ได้1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 3 4 5 6 7 8 9 10กลับบ้านค่ะทุกๆคน วันนี้ได้ปลานิดเดียว มาบ่ถึกจังหวะค่ะพี่น้อง ปลามันกะสิแลนประมาณ8 โมงกว่าๆมาหอดเที่ยงแล้วมันก็งด แพ่นกะสิว่างช่วงบ่ายก็มาตกช่วงบ่ายค่ะ ได้ปลานิดเดียวค่ะวันนี้ สำหรับวันนี้เอาไว้แค่นี้นะคะทุกๆคนเอาไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะวันไหนอากาศดีแพ่นสิกะสิพา ชมวิวเลาะหนองไม้ไปเรื่อยๆค่ะพี่น้อง ไปทุกหนอง มองที่เคยไปย่ำหนาวทุกๆปีนะคะเอาไว้แค่นี้ค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย อันนี้ก็แปลงสตรอเบอรี่นะคะ พออากาศอุ่นขึ้นแสงแดดออก มันก็ถอนขึ้นอัตโนมัติค่ะ ปลูกครั้งเดียว แปลงนี้แพนปลูกได้ประมาณ 5-6 ปีแล้วค่ะทุกๆคน ก็จะมี เอาเถาออก เอาเถาเขาออกแล้วก็เอาปุ๋ยมาใส่นะคะ เอาปุ๋ยมาใส่ ไม่นานเดี๋ยวเขาก็ออกดอก ปลูกไว้กินในครัวเรือนค่ะทุกๆคน หิมะจากข้างบนก็เริ่มละลายลงมาเรื่อยๆนะคะ ถ้าลมแล้วก็แดดนี่จะละลายเร็วค่ะ ขึ้นอยู่กับอุณหภูมิตอนกลางวันว่าจะละลายเร็วมากน้อย ถ้าเกิดอุ่นมากๆขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็ลมมันก็จะละลายเร็วค่ะ สปริงไทม์ของฟินแลนด์มีนาเมษาพฤษภาคม 3 เดือนนะคะ หรือฤดูใบไม้ผลินั่นเอง นี่ก็เป็นดอกไม้สปริงไทม์นะคะ อากาศเริ่มอุ่นเขาก็โผล่ขึ้นมาให้เห็น ถ้าเกิดว่าอุ่นเร็วเขาก็จะยิ่งโผล่เร็วตามอากาศ รีวิวสภาพอากาศช่วงนี้ให้ชมนะคะ อาทิตย์นี้ค่อนข้างอุ่นนะคะ ตอนกลางวันอุณหภูมิ 5-10 องศา แดดออกสลับครึ้มค่ะทุกๆคน อันนี้ก็เป็นดอกไม้ของประเทศฟินแลนด์นะคะ พอหิมะละลายเขาก็จะโผล่ขึ้นอัตโนมัติ เมื่ออุณหภูมิได้ที่นะคะ เขาก็จะเริ่มโผล่ขึ้นมาให้เห็นค่ะ ปลูกแค่ครั้งเดียวและรากเขาก็จะไปตามดิน ชอนชัยไปนะคะ ตามเง่าตามราก แล้วมันก็จะโผล่ขึ้นมาหลังหิมะละลาย มันก็เวียนว่ายอย่างนี้ เป็น10 กว่าปีค่ะทุกๆคน ปลูกแค่ครั้งเดียวนะคะ ภาษาฟินนิชเรียกดอกไม้จำพวกนี้ว่า Monivuotinen